เส้นทางชีวิตที่ไม่เหมือนใครของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ที่สะท้อนถึงความแตกต่าง กล้าหาญและไม่ยึดติดในฐานันดรศักดิ์ของพระองค์ เส้นทางชีวิตที่ไม่เหมือนใครของเสด็จเตี่ย จุดเริ่มต้นของพระโอรสองค์ที่ 28 พระองค์ประสูติเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2423 ณ พระบรมมหาราชวัง ทรงเป็นพระราชโอรสลำดับที่ 28 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือ ร.5 กับเจ้าจอมมารดาโหมด ถึงจะมีฐานันดรสูง แต่พระองค์กลับไม่ใช้ชีวิตในวังหรูหราแบบเจ้าฟ้าองค์อื่นๆ เส้นทางการศึกษาแบบลูกผู้ชาย เมื่อยังเยาว์วัย พระองค์ทรงเดินทางไปประเทศอังกฤษ เพื่อศึกษาวิชาทหาร เลือกเรียนทหารเรือที่ Royal Naval Academy ซึ่งเป็นเส้นทางที่ยากลำบาก ต้องฝ่าฟันทั้งพายุ คลื่นลม ความหนาว และการฝึกอันโหดร้ายบนเรือรบอังกฤษ ถูกชาวอังกฤษบางคนเหยียดหยามว่าเป็นเจ้าฟ้าจากดินแดนป่าเถื่อน แต่พระองค์สู้ไม่ถอย จนได้รับความนับถือและสำเร็จการศึกษาด้วยเกียรติยศ กลับไทยพร้อมปฏิวัติวงการทหารเรือ หลังเรียนจบ กลับมาไทยและรับหน้าที่วางรากฐานทหารเรือไทย จัดตั้งโรงเรียนนายเรือ จัดระบบฝึกแบบสากล ส่งออกเรือร่วมรบจริง ไม่ใช่นายที่นั่งโต๊ะ ชาวเรือรักและยกย่องพระองค์ในฐานะพ่อพระลูกเรือ ชีวิตไม่เหมือนเจ้าฟ้าองค์อื่น แทนที่จะนั่งบนเก้าอี้ทอง พระองค์กลับใส่เสื้อม่อฮ่อม โจงกระเบน ใช้ชื่อว่าหมอพร ออกตระเวนรักษาชาวบ้านตามชนบท ศึกษาวิชาแพทย์แผนไทย และเวทมนต์คาถาอาคม เคยรักษาชาวบ้านหายจากโรคเรื้อรัง ถอนคุณไสย ช่วยคลอดบุตร โดยไม่เคยเอาค่ารักษา พระองค์เชื่อว่าชีวิตที่มีคุณค่า คือการรับใช้ประชาชน ไม่ใช่ให้ประชาชนมารับใช้ตน ขัดแย้งกับระบบ แต่ไม่ทิ้งชาติ แม้มีความเห็นต่างกับขุนนางบางกลุ่มในวัง จนบางครั้งพระองค์ถอนตัวจากราชการ แต่เมื่อชาติวิกฤตก็กลับมาช่วยทันทีโดยไม่ลังเล ว่ากันว่าพระองค์เคยปฏิเสธการแต่งตั้งเป็นเสนาบดี เพราะอยากรับใช้ประชาชนโดยตรงมากกว่า เสด็จสู่สวรรค์อย่างสงบ วันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2466 พระองค์สิ้นพระชนม์ที่หาดทรายรี จังหวัดชุมพร ก่อนสิ้นพระชนม์ พระองค์ได้สั่งเสียเรื่องพิธีไว้ล่วงหน้า เหมือนรู้เวลาของตน ทรงถูกจดจำในฐานะเจ้าฟ้าที่ไม่เหมือนใคร และเทวดาแห่งท้องทะเล คำพูดที่สะท้อนจิตวิญญาณ ข้าเป็นลูกเจ้าอยู่หัว แต่ข้าเป็นของราษฎร โดยกรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์ บรรยายโดยพระอาจารย์ Tewarit ชาตโร